สวัสดีจ้า คลิปนี้นะคะมะนานะจะชวนเพื่อนๆมาดูต้นริบบิ้นชาลีของมะนานะคะ ที่มะนาปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์เอาไว้ในคลิปที่แล้วให้กับเพื่อนๆดูนะ แล้วก็มีเพื่อนๆนะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะว่า เพื่อนๆเจอปัญหาในเรื่องของต้นยาวเหยียดแล้วก็ไม่สวยงาม จะทำยังไงดี มะนาก็เจอปัญหาเดียวไม่แพ้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งมะนาเชื่อว่าคนที่เลี้ยงริบบิ้นชาลีเนี่ยยังไงก็ต้องเจอปัญหานี้นะ นี่เลยมะนาจะให้ดูตัวอย่าง แบบนี้เลยใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะยืด ยาว ไม่มีระเบียบ เริ่มไม่สวยแล้ว คลิปนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าพอเราเจอปัญหานี้แล้วเราจะแก้ปัญหามันยังไงกันนะคะ ตามชมกันในคลิปนี้กันเลยนะจ๊ะ เรามาดูกันนะคะว่าต้นริบบิ้นชาลีของมะนาเนี่ยก็มีปัญหาไม่ต่างกับเพื่อนๆเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเลี้ยงได้แบบหลายรูปแบบนะคะ บางคนเขาก็จะเลี้ยงให้เขาแบบเลื้อย ลงมา แต่ต้นนี้เดี๋ยวมะนาจะให้เขา ต้นนี้ค่ะ เดี๋ยวมะนาจะให้เขาเลื้อยลงมาเป็นแบบ <coughs> ไหนเพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ แต่เขาจะเลื้อยลงมาแบบ ระยะระยะ ก็เดี๋ยวมะนาก็จะมาเพิ่มแซมกิ่ง ตรงนี้ให้ตรงกลางเขาเป็นพุ่ม แล้วก็ข้างๆเขาก็ห้อยลงมา อันนี้ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ อันนี้เราทำปรับแต่งได้ตามที่เราชอบเลยนะ แต่ว่าต้นนี้ เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ความยาว ระยะของเขา ตามที่เพื่อนๆถามมาใต้คอมเมนต์ว่าเวลาเราเจอปัญหาต้นริบบิ้นชาลี ยาวเหยียด ไม่สวย เราจะ แก้ปัญหานั้นยังไง ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้มะนาจะทำให้ดูนะ นี่ ร่วงหลุดด้วย มะนาก็เจอปัญหาเดียวกับเพื่อนๆนั่นแหละ แต่ว่าวิธีการแก้ไม่ยาก ทำแบบนี้เลยนะ อันนี้มะนาก็จะตัดเลยนะคะ นี่ตัดเลย เนี่ยค่ะ ตัดเขาออกมาเลย แล้วเดี๋ยวตรงที่เราตัดอ่ะ เดี๋ยวเราเอามาปักชำใหม่ อันนี้เราก็แต่ง เนี่ยค่ะ ตัดตามข้อนะ ตรงข้อ เพื่อที่ให้เขาแตกข้อออกมาใหม่ ใบเขาก็จะแตกออกมาจากตรงข้อใหม่อะค่ะ นี่ตัดเลย ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่ เป็นปกติเลยนะคะ บางคนก็อาจจะแบบมีเฉาไปบ้างหงอยไปบ้างไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเขาก็คือเราก็ดูแลเขา คอยปรับเปลี่ยนดินคอย เนี่ยค่ะ แต่งกิ่ง เดี๋ยวเขาก็จะ สวยงาม ให้เราได้เหมือนเดิม นี่มะนาวเอาง่ายๆเนี่ยแหละ ตัดเลยค่ะ ไม่สวยก็ตัด เลี้ยงใหม่ ดีไม่ดีจะหมดกระถางแล้วด้วย เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูหนึ่งกระถางนะคะ เล็มเลย หลังจากที่เราตัดได้ นี่ ประมาณนี้แล้วเราก็ มา ปักชำในกระถางใหม่ วันนี้มะนาวเตรียมดินมาทั้งหมด3กระถางนะคะ ซึ่งดินที่เตรียมนะข้างล่างสุดก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ ตรงกลางนี้ก็จะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ ผสมทราย ผสม เพอร์ไลท์ แล้วก็ในส่วนของ ปุ๋ย เป็นมูลไส้เดือนนะคะ มะนาวก็มีมูลไส้เดือนผสมอยู่ด้วย ส่วนข้างบนท็อปปิ้งอ่ะ มะนาวจะโรยทรายบางๆนะ ไม่ได้หนานะคะ โรยแบบบางๆ ไว้ข้างบน อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะ หลังจากนั้นก็เริ่ม เหมือนเดิม ปลูก อันนี้เขาเริ่มมีราก คือถ้าเป็นทรายอ่ะ เขาจะแบบ ใช้ง่ายอ่ะ คือพอลองใช้ทรายมาเป็นท็อปปิ้งข้างบนอะมันแบบ รากเขาชอนไชง่ายอะค่ะ แล้วทรายมันจะให้ความเย็น เพราะว่ามันอาจจะเอาไว้ตรงกลางแจ้ง มันจะโดนแดดซะส่วนใหญ่ อันนี้ก็ เนี่ยค่ะ จิ้มไปเลย ปลูกเหมือนที่มะนาวปลูกครั้งที่แล้วอะค่ะเนี่ยมะนาวก็จะจิ้ม แล้วก็ ทางนี้ก็ปักลงไปเลย
หมักยัง
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการย้ายกระถางใหม่นะอันนี้คือเปลี่ยนเป็นกระถางใหม่เลยนะคะทั้งหมดก็3กระถางอันนี้ก็เดี๋ยว เอาไปวาง ไว้ให้รากเดิน ส่วน อันนี้เมื่อกี้ที่มะนาบอกว่ามะนาจะให้เขา ห้อย ย้อยระยะ น่าจะสวยดีอยู่2กระถางนี้ จะปลูกแบบให้มันห้อยๆไม่ได้ให้เป็นพุ่ม ก็วิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะเติม เนี่ยค่ะ เติมต้นใหม่ลงไปตรงกลาง โดยเดี๋ยวมันน่าจะเติมทรายลงไปแล้วก็เอาต้น ที่ตัดเมื่อสักครู่นี้นะคะปักชำลงไป เพิ่มเติม เดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่ก็เดี๋ยวขอไปเติมทรายก่อนนะคะ สองกระถางนี้มะนาวก็ไปเติมทรายมาแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้มะนาวก็จะเอา กิ่ง ปักชำเนี่ยค่ะตรงกลางเสริม ส่วนตรงนี้ก็ปล่อยเขา ให้เขา ห้อย ตกลงมา โอเคเดี๋ยวมะนาวไปปักชำก่อนนะคะ อันนี้มะนาวก็ไปเสียบ ปักชำเพิ่มตรงกลาง นะคะใส่ทรายแล้วก็ เพิ่มกิ่งตรงกลางแล้วก็ส่วนตรงข้างๆก็ ปล่อย ให้เขาห้อย ย้อยระยะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ในกระถางเดิมเหมือนกัน อันนี้คือทำในกระถางเดิม วิธีการก็ประมาณแบบนี้ค่ะสำหรับการดูแล ริบบิ้นชาลีนะคะที่เขากิ่งยาวเหยียดแล้วก็เริ่มไม่สวยแล้วเราก็เอามาปรับแต่งเขาได้หลายวิธีนะคะหนึ่งก็คือตัดแล้วก็ไป ปักชำในต้นกระถางใหม่เลยแบบนี้ อันนี้เลยเราก็จะได้กระถางใหม่ ขึ้นมา เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็ใช้กระถางใหม่ อันนี้ใช้วิธีการ ปักชำลงกระถางใหม่ จากกิ่งที่มันยาวเหยียดส่วนกระถางเดิมเดี๋ยวเขาก็จะแตก ยอดออกมาใหม่ ส่วนอันนี้เราได้กระถางใหม่ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้กระถางเดิมแต่เราจะปลูก เพิ่มแซมไปตรงกลาง ที่เขามีพื้นที่ว่าง เนี่ยประมาณนี้ แบบนี้ ส่วนข้างๆอันนี้ก็จะปล่อยให้ห้อย ย้อย ระยะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็อีกวิธีหนึ่งนะ สำหรับการดูแลต้นริบบิ้นชาลีที่เขาเริ่มยาวเหยียด แล้วก็เริ่มจะ ไม่สวยแล้ว มันเป็นเหมือนกันทุกคนนะคะเวลาปลูกต้นไม้มันก็จะมีช่วงเวลาที่เขา ยาวที่เขาเริ่มเราจะต้องดูแลตัดแต่ง เราก็เขามาจับมาตัดแต่งแบบนี้ประมาณนี้นะคะสำหรับการดูแลต้นริบบิ้นชาลี ที่มะนาทำนะก็ได้ผล พอสมควรเลย เป็นประมาณนี้ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ถามมาใต้คอมเมนต์นะก็วิธีการก็ประมาณนี้นะคะที่มะนาทำนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า